ครับขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องนี่คือเวลาที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับและพี่น้องท่านใดพร้อมแล้วที่เราจะนมัสการพระเจ้านะครับให้เราส่งหัวใจมาดีไหมครับส่งรูปหัวใจที่เราจะมอบหัวใจของเราให้กับพระเจ้านะครับในค่ำคืนวันนี้ เรานมัสการองค์พระเยโฮวาห์ยิเรห์พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมผู้ทรงเลี้ยงดูชีวิตของเรา ร้องด้วยกันครับ เยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จะเตรียมพระคุณมากเหลือล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จะเตรียมพระคุณมากเหลือล้นเพื่อข้าพระเจ้าพระเจ้าทรงจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเยโฮยิเลเยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จะเตรียมพระคุณมากเหลือล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จะเตรียมพระคุณมากเหลือล้นเพื่อข้าพระเจ้าพระเจ้าทรงจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า พี่น้องพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อชีวิตเราอาเมนไหมครับ และพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่จะเตรียมเลี้ยงดูเราทุกคน เราจะร้องเพลงนี้ครั้งหนึ่ง พระเจ้าทรงจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าอีกครั้งหนึ่งเยโฮวาห์เยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จะเตรียมพระคุณมากเหลือล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จะเตรียมพระคุณมากเหลือล้นเพื่อข้าพระเจ้าพระเจ้าทรงจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้ เพื่อข้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า เอเมนฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องพระเจ้าทรงแสนดี นะครับและพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าองค์เดียวที่ทรง รักเราทั้งหลาย พระเจ้าไม่เพียงแต่ ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดและประทับบนพระที่นั่งของพระองค์เท่านั้น แต่ในค่ำคืนวันนี้ นามเดียวที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย สามารถพึ่งพาได้ คือนามยาเวห์ ไม่มีนามใด ดีเหมือนนามพระยาเวห์ นามที่เต็มไปด้วยความรัก นามที่ทรงปกป้องและเลี้ยงดู นามสูงสุด ให้เราบอกพระองค์ด้วยกันครับไม่มีนามใดเหมือนนามพระองค์ ไม่มีนามใดๆอาจเทียบกับพระองค์ พระยาเวห์ผู้ทรง ยิ่งใหญ่และครอบครอง ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง เมตตาไม่ทอดทิ้ง หัวใจที่ถ่อมลง พระองค์ประทานฝน เพื่อที่จะเลี้ยงดู พระองค์ทรงรับรู้ เรื่องราวที่ทุกข์ใจ พระองค์จะตอบ ไม่ว่านานเท่าไหร่ แค่เชื่อและฝากไว้ พระองค์ไม่ทอดทิ้ง ไม่มีพระเจ้าใด นอกจากพระยาเวห์ผู้เดียว ผู้ทรงเป็นความหวังของข้า พระองค์นั้นสมควร ที่จะรับคำสรรเสริญทรงไถ่ให้ชีวิตกับข้า พระองค์ผู้เดียวเป็นผู้ครอบครองตลอดนิรันดร์ผู้ที่หมดกำลังให้เข้ามาหาพระองค์ ผู้ที่หมดกำลัง เข้ามาเติมเรี่ยวแรง ยากจนหรือแร้นแค้น ให้พระองค์เลี้ยงดู หนทางลำบากพระองค์จะช่วยกู้ อับอายและอด ซูพระองค์ไม่ทอดทิ้ง ไม่มีพระเจ้าใด นอกจากพระยาเวห์ผู้เดียว ผู้ทรงเป็นความหวังของข้า พระองค์นั้นสมควรที่จะรับคำสรรเสริญทรงไถ่ให้ชีวิตกับข้า พระองค์ผู้เดียวเป็นผู้ครอบครอง ไม่มีพระเจ้าใด นอกจากพระยาเวห์ผู้เดียว ผู้ทรงเป็นความหวังของข้า พระองค์นั้นสมควรที่จะรับคำสรรเสริญ ทรงไถ่ให้ชีวิตกับข้า พระองค์ผู้เดียวเป็นผู้ครอบครองตลอดนิรันดร์ พระเยซู ข้าหลงรักพระองค์ ใจข้ารักพระองค์ เป็นของพระองค์นิรันดร์ หัวใจ ข้าร้องหาพระองค์ ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ เติมเต็มหัวใจ เติมเต็มภายใน ด้วยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยังอยู่ โปรดนำข้าใกล้ ทรงโอบข้าไว้ ในพระสวงทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระเยซูเราหลงรักพระองค์ พระเยซู ข้าหลงรักพระองค์ ใจข้ารักพระองค์เป็นของพระองค์นิรันดร์ หัวใจ ข้าร้องหาพระองค์ ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเติมเต็มหัวใจ เติมเต็มภายใน โดยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยังอยู่โปรดนำข้าใกล้ ทรงโอบข้าไว้ ในพร สวงทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ เติมเต็มหัวใจ เติมเต็มภายใน โดยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยังอยู่โปรดนำข้าไกล ทรงโอบข้าไว้ ในพระสวง ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ ใช่แล้วข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายเข้ามา แสวงหาพระองค์ ขอการเติมเต็มชีวิตของเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทรงโปรดสัมผัสเหนือจิตใจที่อ่อนล้าเหนือชีวิตที่อ่อนกำลัง ขอสันติสุขและความชื่นชมยินดีของพระองค์ผ่านทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสัมผัสเราทั้งหลายให้เรารับการเติมเต็มที่มาจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าวันนี้หัวใจที่อ่อนล้าจะกลับมีกำลังขึ้นหัวใจที่ โศกเศร้าจะกลับมีความชื่นชมยินดีเมื่อเรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในชีวิตของเรา ขอทรงเติมเต็มเรา ขอให้พี่น้องได้เปิดใจออกและขอพระวิญญาณของพระเจ้าได้สัมผัสเติมเต็ม เติมเต็มหัวใจ เติมเต็มภายใน โดยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยังอยู่ โปรดนำข้าไกล ทรงโอบข้าไว้ ในพระสวง ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เราทั้งหลายได้นมัสการพระองค์ขอบพระคุณสำหรับการทรงสถิตของพระองค์ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายในค่ำคืนวันนี้ด้วยเราขอบพระคุณพระองค์ด้วยกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับพี่น้องเชื่อไปอย่างยิ่งว่าเราได้ รับการสัมผัสจากพระเจ้าด้วยกันนะครับในการนมัสการแม้ว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ตามขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนะครับขอมอบเวลาต่อไปนะครับให้กับผู้ดำเนินรายการต่อไปครับ